ก็สวัสดีกับทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucky MD กันอีกแล้วนะครับ วันนี้พี่ก็จะมีสคริปต์ Roblox มาแจกนะครับผมกับ map 99 Night in the Forest นะครับผมก็เป็น script เกี่ยวกับฟาร์มเพชรอัตโนมัตินะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับผมทั้งตัวอะไรแล้วก็ script อยู่ใต้ล่างคอมเมนต์เลย แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมโอเคเราไปดูหน้าตา script กันได้เลย ตอนนี้พี่ก็เข้าสู่ในแบบประเทศบอลแล้วนะครับทุกคน อันนี้ก็เป็นหน้าตาของ script นี้เลยนะครับทุกคนฟังก์ชันก็ประมาณนี้เลยนะครับผมให้เราทำการกด run ไปได้เลยนะครับผม script นี้นะครับผมก็ไปใส่ใน auto run ได้นะครับผมมันก็จะทำฟาร์มเพชรให้เองอัตโนมัติเลยนะครับผมถือว่าเจ๋งมากๆเลยนะครับผมอันนี้ก็คือเด้งปกตินะครับผมถ้าเราไปใส่ใน auto run นะครับผมก็เพียงแค่บอกว่า แค่เราหลุดไม่ใช่หลุดดิทุกคนมันคือการโยกเซิร์ฟนะครับผมโยกไปโยกมาอะไรแบบเนี้ย ประมาณนี้นะครับทุกคน เนี่ยมันก็จะ run ให้เองอัตโนมัติเลย แต่ว่าตอนนี้พี่ก็ยังไม่ได้ใส่ให้เป็น run auto นะครับผม ถ้าใครอยากได้ script นี้นะครับผมก็อยู่ใต้ล่างคอมเมนต์เลย โอเค เราไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย